ปกปิดรอยต่างๆ ได้ใน1นาทีจริงๆนะทุกคน ใครที่ชอบงานผิวบางๆ เป็นธรรมชาติ แต่ยังปกปิดรอยสิว รอยดำ รูขุมขนกว้าง หรือรอยหลุมสิวได้ดี ต้องลอง BB Cream RAUMen แบบที่ผมใช้เลยครับ ตัวนี้ไม่มีคราบขาวไม่เลอะเวลาเจอน้ำด้วย ว้าว ลอง test ปกปิด 2 จุดบนใบหน้าดูนะครับ BB Cream RAUMen ตัวนี้ทางแบรนด์ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้ชาย ปกปิดดีแต่ยังคงความบางเบา แค่ใช้แปรงเกลี่ยก็ได้ผิวเนียนหล่อเหมือนไม่ได้แต่งหน้าแล้ว เพราะออกแบบมาสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นธรรมชาติเลย เนื้อครีมไม่หนาไม่วอก แต่ให้ลุคผิวจริงที่ดูดี และพิเศษสุดๆ มีสารกันแดด SPF 30 PA บวกบวกใช้แล้วออกไปกลางแจ้งได้สบายๆ แถมยังปกป้องผิวด้วย สงกรานต์ปีนี้หลีกเลี่ยงพวก BB หรือรองพื้นสูตรที่หลุดง่าย หน้า drop เร็ว ไม่กันน้ำ หรือไม่คุมมันไปได้เลย สงกรานต์นี้สนุกให้เต็มที่แต่อย่าลืมดูดีไปด้วยนะครับทุกคน